ไปเที่ยวกันดีกว่า เทปนี้จะพูดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายร้านเปิดเพลงและติดลิขสิทธิ์มันเป็นการหลีกเลี่ยงนิดนึงนะ งั้นคลิปจะเงียบมากไม่มีเสียงเลย <laughs> อันนี้ร้านแรก จะเป็นร้านฮันกุบาร์บีคิวตรงถนนพระรามสองนะคะ จะเป็นบุฟเฟ่อาหารเกาหลีทั้งหมด ก็จะมีหลายราคา มีหมู มีซีฟู้ด มีเนื้อ มีซีฟู้ด ก็ราคา สามร้อย อัพนะคะ นี่ก็จาจัง อันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดกับปลาเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วอันนี้เขาเขียนว่าเล้งเกาหลี รสชาติสับสนมาก ไม่เคยกิน อันนี้มีหลายเมนูที่กินครั้งแรก ถ้าคนชอบก็คงชอบ แต่ว่าครั้งแรกยังไม่ชอบ ถ้ากินบ่อยๆก็อาจจะชอบ ที่นี่มีน้องมาย่างให้นะคะ น้องพนักงาน อันนี้จาจัง แล้วก็อันนี้ถ้าใครไปก็ลองสั่งหมูโคชูจังอร่อยค่ะ ซุปสาหร่ายก็อร่อย จริงๆมีซุปสาหร่าย ซุปไข่ แล้วก็ซุปกิมจิ อีกสองอัน ซุปไข่กับซุปกิมจิไม่ได้ชิมนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปกินไม่ไหว จาจัง จาจังน่าจะเคยกิน อันนี้เป็นร้านที่สองหรือสาม ก็ยังไม่เจอร้านที่ถูกใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆรสชาติมันอร่อยได้กว่านี้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะอร่อยได้กว่านี้ แต่ก็ไม่ขี้เหร่กินได้ แต่มันแป้งเยอะอะค่ะ มันเป็นเส้นแล้วก็ถ้ากินจานใหญ่ก็คงจะกินอย่างอื่นไม่ไหวแล้ว อันเมื่อกี้ก็เป็นจับแชร์ จับแจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเส้นแบบเหมือนวุ้นเส้นก็อร่อย อันนี้หมูที่น้องย่างมาให้ น้ำจิ้มสามอย่างก็จะมีซีฟู้ด สุกี้ แล้วก็เป็นซอส ซอสเกาหลีอะค่ะ สามอย่างก็คือรสชาติโอเคใช้ได้ ใบงาที่นี่ไม่ได้ใหญ่มากก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องใหญ่มากหรือเปล่า แต่ว่าเคยสั่ง Shopee มากินนะคะ รสชาติมันก็ไม่แบบนี้นะ ที่นี่ใบงาอร่อยเลย อันนี้โฮต็อก ก็กินครั้งแรกเหมือนกันก็อร่อย เหมือนมันมีผงซินนามอนหรืออะไรสักอย่าง นี่ก็เป็นข้าวยำเกาหลีคือว่าถ้ากินมันเยอะเกินไปสำหรับหนึ่งคนนะคะ ถ้ากินชามนี้หมดก็คือไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้ว แต่สำหรับคนที่กินเยอะๆคงคุ้มมาก แต่ว่าสำหรับแอร์แล้วไม่ได้นะคะ กินไม่หมดเสียดายเหมือนกัน ก็ถือว่าอร่อยแต่ชอบที่เป็นแบบถ้วยร้อนนะคะ ที่ ที่เป็นถ้วยร้อนสีดำๆอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ มันจะแบบอร่อยอ่ะ เคยกินอร่อยกว่านี้ อันนี้ก็ใช้ได้อร่อยเหมือนกัน แต่มันอร่อยได้มากกว่านี้ แต่สำหรับราคานี้เราก็ถือว่าคุ้ม กินได้หลายๆอย่าง อันนี้น่าจะเป็นหมูโคชูจังที่บอกว่าอร่อยอะค่ะ อร่อยจริง ลองไปกินดูแต่กินไม่ค่อยได้เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่แต่กินไม่เยอะ ระบบย่อยไม่ค่อยดี <laughs> อันนี้ก็อร่อย ถึงน่าจะกินไม่อร่อยแต่จริงๆแล้วอร่อยนะคะ นี่ก็แอลกอฮอล์โฮต็อกเขาก็จะทำอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แต่ตอนที่ไปก็คือเขาทำไว้แล้วมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่ามันถ้าร้อนน่าจะอร่อยกว่านี้น้ำก็ถือว่าเยอะเลย ก็กดเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลมากิน ซุปสาหร่ายอร่อยเขาจะมีเวลาให้กินชั่วโมงครึ่งอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องย่างเองก็กินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว อันนี้โฮต็อก ก็ไม่เคยกินที่อื่น แต่ว่ากินที่นี่ก็ถือว่าอร่อย ถ้ามีตู้ไอติม ตู้ไอติมน่าจะซื้อแยกนะคะ นี้เราอิ่มแล้ว แล้วก็ไปที่สองต่อ เราจะไปกินกาแฟที่ร้าน น่าจะชื่อรับลม อยู่ตรงท่าเรือมหาชัยที่จะข้ามไปฝั่งท่าฉลอม จริงๆแล้วก็มาครั้งแรกไม่เคยมาที่ร้านนี้แล้วก็ไม่เคยข้ามฝั่งไปทางนู้นเลยกันเลย แล้วเห็นมันเย็นแล้วก็เลยไม่อยากข้ามไปค่ะ เพราะว่าถ้าข้ามไปก็เที่ยวแล้วมันจะเย็นเกินไป อันนี้ก็แอบน่ากลัวนิดนึง น่ากลัวลูกตาของปลาวาฬแต่หางน่ารัก ร้านไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็น่ารักดี ร้านสวย น้องเขาก็แนะนำอเมริกาโน่ส้มให้ แต่ว่าพอดีไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยสั่งเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งหวานน้อย ราคาก็พื้นฐานค่ะ ไม่ไม่ได้แพงมาก ก็จะมีตู้เค้ก แต่ก็กินไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็ที่นั่ง ข้างล่างก็แอร์ค่ะ ข้างบนเขาไม่ได้เปิดแอร์ เขาบอกว่าตอนดึกก็จะเปิดเป็นเหมือนบาร์เล็กๆอ่ะ นั่งตากแอร์ไปก่อนแล้วก็ดูว่าจะไปไหนต่อดี จะกลับถูกไหม เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูบาร์ข้างบนกันนะคะ อันนี้คิดว่าถ้ากินจากบาร์ข้างบนเมาแล้วก็น่าจะขึ้นลงยากอยู่เหมือนกัน มันก็จะวนๆแล้วก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็จะลองออกไปดูข้างนอก อันนี้นึกว่าจะเปิดได้ตรงนี้ จริงๆแล้วตรงนี้เขาล็อกเขาเปิดข้างใน มองไม่เห็น ก็ลองไปดูค่ะ
เขาเปิดไว้ให้แล้ว
เขาเปิดไว้ให้อยู่แล้วเนาะ ดีทุกอย่างยกเว้นอากาศร้อนมาก อันนี้สามน่าจะสามโมงกว่าตอนที่เดินอยู่ช่วงนี้ก็จะมองไปก็เป็นท่าเรือเลย ท่าเรือที่ไม่ไม่เคยไปไม่เคยข้าม ก็จะข้ามไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะมีพวกสตรีทอาร์ตแล้วก็ฝาท่อของท่าฉลอม แล้วก็มีสามล้อถีบ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเที่ยว กลับเข้ามาดีกว่าร้อนมาก มันก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เราเดินมาเมื่อกี้ที่มีปลา ก็มีกุ้งตัวใหญ่ด้วย อาคารสีสวย ตรงกันเลยดีกว่า นี้ก็กลับนะคะ ถ้าจะไปดูตะวันตกดินอีกที่หนึ่ง อันนี้รูปกระตาน่ากลัวมาก เพราะว่าถ้าจะรอดูพระอาทิตย์ตกที่นี่น่าจะรอไม่ไหวร้อนมากไม่มีไม่มีที่ให้แบบมานั่งรอในร่มแล้วแบบนั่งชิลๆต้นไม้อะไรแบบนี้ไม่มีเลยเป็นแบบที่โล่งมากไปต่อกันค่ะ ตั้งใจว่าจะไปสวนลุงสายัน หรือสวนลุงสันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาจะเป็นสวนดอกทานตะวัน เป็นทุ่งดอกทานตะวันเห็นใน Facebook แล้วน่าไปอยู่ด้านในซอยพันท้ายค่ะสันพันท้ายด้านในเลยนู่น
เข้าทางไหนอะคะ เข้าทางไหนอะคะ อ๋อ ไม่มีแล้วเหรอ
แต่ไปแล้วก็แอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าไม่รู้เรื่องเองว่ามันโรย
มันโรยหมดแล้ว แล้วมันจะขึ้นอีกต้นปีหน้าเหรอคะ หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะต้นปีหน้า
แล้ว
โอ
เหมือนเดิม
นึก้ว่าแบบเขาจะเป็นล
แล้วอย่างนี้คือไม่ไม่มีอะไรเลยเนาะ
็อตๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มีมีต้นไม้ไม่แบบไอ้นี่ไง
แต่ว่
อ
แบบว่า
าน้อง
ืม
อันนี้มันมีตลอด
น้องที่อยู่ที่นี่น่ารักมากชวนคุยให้ความรู้แล้วก็
แต่มันก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้มันยังไม่บาน
อ๋
ให้
ทานตะวันอะ
อ
ไป
เพราะว่าเราปลูกเยอะไม่ได้
แต่ว่าถ้าบานเต็ม
ดูด้านในได้
เลยก็คือตอนช่วงปลายปลายปีต้นๆอืมมาช้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่มาช้าไปหน่อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เดินเที่ยวได้พี่มันมีอยู่แหละแต่ว่ามันเป็นเออแปลงเล็กๆทานตะวันอะ
น้อย อ๋อ
ที่เขาก็ลดอยู่มันสู้น้ำไม่ไหวพี่มันไม่เหมือนน้ำฝนเดินลงไปเที่ยวได้
นึกว่า
สวยเหมือนเหมือนในในที่เขาลงเลยพี่เขาว่าเงี้ย
อ่า อ่า
มาเพราะว่าเขาปลูกเต็มหมดเลยตอนแรกอ่ะยิ่งสวยปลูกใหม่ๆอะและต้นไม้สูงๆพวกคอเดียเนี่ยมันไม่มีเลยไงแล้วคราวนี้นะถ้ามันไม่มีมันก็ดูแบบเขามามันก็โล่งใช่ไหมเขาก็เลยปลูกต้น่ไม้นี่แบบยืนต้นให้มันแบบดูเขียวใช่
ใช่ใช ร่มรื่นซะหน่อยอืมอืมก็นั้นก็ร้อนเกินเนาะ
เขียวใช่ ใช่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาบางทีเขาก็มากินข้าวกินอาหารก็ลงไปนั่งเล่นไม่มีอะไรเพราะว่ามันมีชิงช้ามีที่นั่งให้นั่งอยู่นั่งเล่นนะนะแต่ว่านั่งทานอาหารก็จะไปนั่งข้างบน
อืม
มันก็จะมีเป็นแบบนั้นนะให้นั่งพี่อยากจะลงไปเดินเที่ยวก็เดินลงไปได้
โอเคขออนุญาตเดินนิดนึงนะคะ
ได้เลยเดินลงไปได้เลยพี่
มีหมาไหมกลัวหมาน้อยใช่ไหม
ไม่ไม่นี่หรอกมีคนอยู่อยู่พี่
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
นี่ลองลงไปดูนะคะ เห็นไหมมันโรยหมดแล้ว จริงๆระหว่างทางมาก็เจอคนน่ารักหลายคนนะคะ คอยแบบถามทางเขาบ้างอะไรบ้าง จริงๆแล้วเขาก็มีป้ายบอกแต่ว่าออกไม่ออกไม่ออกไม่ถูก มองไม่เห็น มองไม่เห็นป้ายเอง แต่ว่าเป็นแบบถ่ายมือใหม่ก็เลย
อันนี้จะบานประมาณไหนคะเนี่ย
บางทีก็กดกล้องไม่ทัน
ประมาณไม่กี่อาทิตย์ก็จะบานแล้วเนี่ย มันเขามันไม่ใหญ่ไงมันแกน
มันไม่มีฝนเนาะ
ครับแรง
สู้ไม่ได้เลย <laughs> สู้แดดที่นี่ไม่ได้แดดแรงเกิน
มาอาทิตย์หน้าก็จะบานและดอก
อาทิตย์หน้าเหรอ แต่ดอกมันเล็กใช่ไหม
ครับมันต้นไม่สูง ใหญ่ แต่ข้างในนะมันมีเริ่มบานเป็นดอกๆไปถ่ายได้ไม่เดินเดินเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวดอก
ไม่ได้เข้าไปถ่ายด้านในนะคะ คิดว่าคงจะมีไม่กี่ดอกแล้วก็ เห็นไม่ค่อยมีคนก็เลยกลัวหมาด้วยก็เลยไม่ไม่กล้าเดิน เราก็จะเลยจะไปดูพระอาทิตย์ตกอีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้กันก็คือ ร้าน ริมวัง น่าจะชื่อริมวังคาเฟ่หรือเอ มันจะ น่าจะนาทีกว่าใกล้กันมากแถวนี้คาเฟ่เยอะมาก
ถ้าเป็น signature จะเป็น Sweet Happy Milk ค่ะก็คือจะเป็นตัวนี้สตรอเบอรี่อัญชัน
เห็นเขาถ่ายรูปว่าเหมือนมีชายหาด ก็คือเขาเอาทรายไปถมไว้
อื มสตรอเบอรี่อัญชันเหรอ
แล้วก็แบบให้ feel ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะไปดูว่า
เอาหนึ่งค่ะเอาหวานน้อยนะ
สวยไหม
ค่ะ
จ้า
น้องพนักงาน ทุกที่ที่ไปแล้วก็ คือน่าน่ารักทุกคนเลยอะแล้วก็แบบคนสมุทรสาคร ส่วนมากที่เจอก็ น่ารักใจเย็นแบบเย็นๆนะคะ แต่อากาศร้อนตอนนี้ก็คือห้าโมงกว่าแต่ว่ายังร้อนอยู่เลย ไปไหนก็ไม่เหงา คุยกับเขาไปเรื่อย อันนี้อร่อยนะคะ แต่ว่าด้านล่างมันจะเป็นเหมือนไซรัปสตรอเบอรี่ ก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันน่าจะเป็นไซรัปสำเร็จรูป แต่ว่าตัวนมอัญชันอร่อย แล้วก็มัชเมลโล่รูปหัวใจก็ อร่อย เลยเอามาถ่ายรูปเล่น แต่ว่า วิปครีมข้างบนกินไม่ไหว ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้สู้เดี๋ยวนี้ สู้ไม่ไหวแล้ว นี่ก็ได้เวลา มาแล้วก็ต้องถ่ายรูป กิจกรรมประจำคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะ นั่งตรงนี้มองไม่เห็น ก็เลยเดี๋ยวจะเดินลงไปที่ทรายด้านล่าง จริงๆที่นี่เขาเป็นร้านอาหารด้านบน แล้วตรงนี้เป็นส่วนขยาย เมื่อก่อนก็เคยมากิน แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีตรงนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจหรือว่าผ่านไปก็ลองแวะดู กลับบ้าน